สุดยอด ลำโพงอัจฉริยะขนาดกระทัดรัดจาก Apple กำลังจะกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มีอะไรใหม่ มาพร้อมกันเจาะลึกข่าวลือเกี่ยวกับ HomePod Mini สอง ที่คนรอคอยมากมาย และทำไมนักเทคโนโลยีก็ต่างตื่นเต้นกับมันอย่างมาก แต่นี่คือจุดที่คนเกือบจะพลาด หลังจากที่ HomePod Mini รุ่นแรกเป็นที่รักของหลายคนมานานกว่า สี่ ปี และเริ่มมีข้อสงสัยว่า Apple จะลืมอัปเกรดมันไปหรือไม่แต่ล่าสุดข่าวลือจาก Supply Chain ชี้ว่า Apple กำลังเตรียมพร้อมเปิดตัวรุ่นใหม่แล้ว ซึ่งจะมีการอัปเกรดที่น่าตื่นเต้นมากมาย Siri ฉลาดขึ้น คาดว่า HomePod Mini สอง จะมีชิปประมวลผลใหม่จากตระกูล S-Series ทำให้ Siri สามารถตอบสนองได้เร็วและฉลาดขึ้นพร้อมกับการประมวลผลคำสั่งบนตัวเครื่อง On the มากขึ้น เสียงที่ยิ่งใหญ่ การปรับปรุงด้วยเทคโนโลยี Computational Audio จะทำให้เสียงมีมิติและความละเอียดที่ดียิ่งขึ้น การเชื่อมต่อที่ราบรื่น การใช้ชิป Ultra Wideband UWB รุ่นใหม่จะทำให้การเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ต่างๆ แม่นยำและเร็วขึ้น ศูนย์กลางบ้านอัจฉริยะ การรองรับมาตรฐาน Matter และ Thread ที่สมบูรณ์ขึ้นจะทำให้ HomePod Mini สอง เป็นศูนย์กลางบ้านอัจฉริยะที่ทรงพลังและเสถียร แล้วคุณคิดอย่างไร การอัปเกรดเหล่านี้จะทำให้ HomePod Mini สอง เป็นที่ต้องการในตลาด Smart Home หรือไม่ หรือ Apple จะต้องมีฟีเจอร์พิเศษอื่นๆ เพิ่มเติมเพื่อดึงดูดผู้ใช้ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในการแสดงความคิดเห็นล่างท้ายนี้ ด้วยการออกแบบที่คงความสวยงามและความสามารถที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ HomePod Mini สอง มีโอกาสสูงที่จะกลายเป็นสินค้าที่ต้องการในตลาด Smart Home และเป็นประตูบานสำคัญสู่ Ecosystem ของ Apple แม้ว่า ราคาจะคาดว่าจะคงอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ แต่ก็เป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับคุณสมบัติที่ได้รับคาดว่าจะเปิดตัวในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งนักเทคโนโลยีและผู้บริโภคก็ต่างรอคอยกันอย่างมาก